เหยื่อรายต่อไปพี่วินจับมาเล่นเกมใบ้คำซะหน่อย
วันนี้มึงมากับใคร
มากับหมอนัท
นั่นไง
นั่นไง
ไว้บนหัวบนหัว
เอาแล้วพี่วินจับได้ชื่อพี่นิวจะใบ้กันยังไงล่ะทีนี้
กูเนี่ย เออกูอ่ะ
มึงทำไมอ่ะ อะไรอ่ะ กูไม่รู้นิว น้ำไอ้เหี้ยนิว พี่นิว
และหมอนัทก็เป็นรายต่อไป
เนี่ยท่าอะไร
กระต่าย
ไม่ใช่ กะถูกแล้วอีกคำหนึ่ง
อะไรอ่ะ
เอออะไรวะเนี่ย
กระโจน
ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดนึงกะเมื่อกี้กะอะไร
ขออีกทีขออีกที
เราต้องเราต้องทำอะไรเราต้องทำอะไรเราจะได้ไปข้างหน้า
ขย่ง
ไม่ใช่อีกนิดนึงเยอะๆสูงกว่านี้
กระโดด
กว่าจะทายถูกเล่นเอากระโดดซะเหนื่อยเลยและนี่ก็คือของที่ระลึกจากช่อง BluesCat Channel
มันจะมาเข้าห้องน้ำอ่ะเพิ่งออกมาแล้ว ในออกมาปุ๊บคนเยอะแยะเลยไม่น่าเชื่อเลย
สวัสดีพี่บาออกมาจากห้องน้ำก็มาเล่นใบ้คำกันหน่อย
กินกินกับโจ๊กอะอร่อยอร่อย
มีกระจก
เออกิน
ฝาเขียว
ใช่ไม่ใช่ฝาเขียวที่มันนั่นน่ะที่มันจะต้องมีโรยโรยได้ด้วย
ขิง
แล้วก็ต้องใช้แบบว่าก่อนกินก็ต้อง ตุ๊บตุ๊บแล้วก็เอามือตุ๊บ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  เข้าใจไหม
ปลา
กินเล่นก็ดี
ปลาท่องโก
เออ
เออ
ปาต้องโกแหมหิวกันเลยทีเดียวแล้วก็แจกของที่ระลึกจากช่อง BluesCat Channel นะครับและก็ขอมอบพวงกุญแจพิเศษที่เป็น character ของแต่ละคนให้แทนคำขอบคุณที่เป็นส่วนหนึ่งของเบื้องหลังช่อง BluesCat Channel เสมอมาขอบคุณครับ